สวัสดีครับ วันนี้พามาชมกับโช้ควีโก้ตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คที่เราทำการ up step เลยครับ ตัวนี้เป็น step หนึ่งนะครับ ลงนุ่มขึ้นหนึบ เดี๋ยวเรามากด test ดูครับว่ามันลงนุ่มจริงหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ขึ้นเป็น step หนึ่งนะครับ หนึบกว่าเดิม หนึ่งกว่าเดิมหนึบกว่าเดิมหนึ่งระดับ นี่แล้วก็ปรับลงนุ่ม เดี๋ยวผมเอา standard ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเดิมๆโรงงานเลยครับ เดิมๆติดรถ นี่ครับ เดิมๆติดรถ จังหวะลงมันจะต้านๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยครับ ยาวเลยยาวเลย หักยาวเลย ล้นโล่งครับล้นโล่งหักยาวเลย โอเคพอครับ เดินหน้าได้เลยครับ เดินหน้ามาเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับเจ้าวีโก้ ขอบคุณครับลำนี้มา up step ลงนุ่มครับขอบคุณครับผม นี่มา up step ลงนุ่มขึ้นหนึบครับผม นี่เสร็จเรียบร้อย นี่ก็